กับสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการ พูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเรายกตัวอย่างมาหนึ่งชนิดนะครับเป็นชนิดละสิบบาทซึ่งเป็นเหรียญที่ หาง่ายนะครับแต่ก็มีราคาประเมินไว้ก็ไม่ค่อยธรรมดาครับเป็นเหรียญที่เรา จับจ่ายใช้สอยกันในชีวิตประจำวันนะครับซึ่ง บางเหรียญนะครับก็มีราคาประเมินที่ค่อนข้างจะสูงนะครับบางเหรียญก็มีราคา ประเมินที่ ต่ำนะครับเนื่องจากด้วยเหตุผลต่างๆนานาไม่เหมือนครับไม่เหมือนกันนะครับ บางเหรียญก็อาจจะยอดผลิตเยอะส่วนบางเหรียญก็ถึงจะยอดผลิตเยอะแต่ก็ ด้วยอายุอานามของเหรียญนะครับก็ ผ่านมากี่ฟ้ากี่ฝนกี่ปี ซึ่งก็ไม่เหมือนกันนะครับก่อนอื่นนะครับเรา ก็อยากจะขอบกราบ กราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่น ให้กับช่องของเรานะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกครับ เป็น เหรียญสิบบาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับขอแจ้งกันไว้นะครับว่า เหรียญชนิดสิบบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด นี้นะครับได้จัดทำขึ้นมาสองแบบนะครับแบบแรกก็จะเป็น แบบ พระเศียรเล็กนะครับซึ่ง ทางช่องของเรานี้ได้นำยกตัวอย่างมานะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น แบบเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับซึ่ง จะเป็น มีการจัดทำขึ้นมาสองรุ่นสองแบบนะครับก็เหมือนกับ เหรียญห้าบาทนะครับมีทั้ง เหรียญรุ่นบางรุ่นหนาครับสำหรับ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด นะครับเรา ก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับสำหรับ เหรียญสิบบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น ห้าพันสามร้อย หกสิบ เหรียญนะครับ ซึ่งเป็น ยอดผลิตออกมา ถือว่า เยอะที่สุดนะครับในจำนวน เหรียญ สิบ บาทนะครับ พระเศียรเล็กนะครับ ซึ่ง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้ รับทราบข้อมูลแล้วก็ได้เริ่มเก็บสะสมกันไว้นะครับ เนื่องจาก เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ จะไม่มีการผลิตขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ซึ่ง ต่อไป เราจะไม่ได้เห็นเหรียญแบบนี้ครับภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ อาจจะอยู่กับคนที่เก็บสะสมเก็บไว้นานๆนะครับ ซึ่ง เป็นทางดีนะครับ บางคนก็ เก็บไว้ให้ลูกให้หลาน ได้ศึกษาได้ เรียนรู้นะครับ ส่วนบางคนก็อาจจะเก็บไว้เพื่อเป็นเชิงพาณิชย์ครับส่วน ทางกับผมเองนะครับ ก็ เก็บสะสมไว้เพื่อ มีใจรักนะครับ ซึ่ง อยากจะอนุรักษ์เหรียญกษาปณ์ให้ลูกให้หลานได้ดูไว้นานๆนะครับ ไว้ศึกษากัน ภายในภาคหน้านะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญ สิบ บาทรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ครับ ซึ่งราคานั้นก็ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจาก มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญครับ ซึ่งเหรียญ สิบ บาทครับ ปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า นะครับ สภาพของเหรียญนะครับก็ยัง สวยงามนะครับ เป็น เอกลักษณ์จุดเด่นนะครับของเหรียญชนิด สิบ บาทครับ พระเศียรเล็กนะครับ ซึ่ง มี ความสวยงามและโดดเด่นนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะสองสี สีขาวและสีทองนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบนก็จะมี ตัวอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบครับ ซึ่ง อักษรเบลนี้นะครับ ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกนะครับ แก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาของเหรียญก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่หกสิบเอ็ดล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับซึ่ง ถือว่า ไม่มากไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเนื่อง จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้ เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับเนื่องจาก สาเหตุหลักๆเลยนะครับว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองครับไม่แน่ไม่นอนครับยอด หกสิบกว่าล้านที่ รายงานไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะเหลืออยู่ แค่ไม่กี่ล้านก็เป็นได้นะครับส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนี้นะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็น เหรียญ สิบ บาทนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มี ราคาประเมิน ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมีอักษรเบล ซึ่งที่เห็นเป็นจุดสี่จุดนะครับนั่นก็คืออักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่า เลขสิบนะครับ ส่วนด้านล่างครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ ด้านขวาก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับส่วนด้านซ้าย ก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหกนั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ สิบ บาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านนะครับ สองแสน เก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับซึ่ง มียอดผลิตออกมาที่น้อยกว่าปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้า นะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะเราควรจะเริ่มสะสม กันที่ เหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ นั่นก็คือการสะสมการเก็บ สะสมเหรียญนะครับ ก็เป็นการออมชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราเก็บออมได้ เท่าไหร่นะครับ เรา ก็ยิ่งจะมีเงิน เก็บมากแค่นั้นนะครับสำหรับ ราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญ สิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกัน เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าหาก ข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัย มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำ เหรียญแบบไหนมา เล่าสู่พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้อง ขอกราบกล่าวคำว่า สวัสดีครับ